อ่าเรื่องที่พี่สาวเราจะ
ครับผม
ไปฟ้องชาวเน็ตชาวเน็ตอืม
ฟ้องคนที่จะ เออ
ฟ้องไม่รู้ครับ ไม่เห็นเขาลงเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ฟ้องครับ
<laughs> เออเออ
อืมคือจริงๆคือ
ไม่ได้ฟ้องหรอกครับ
เออ
ตั้งใจหรือจะยังไงกับยังไงบ้าง
คือเรื่องนี้ มันมีประเด็นมานานแล้วสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วก็
อืม
คือทางพี่สาวหรือว่าก็มีคนทางบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบเขา
อืม
ก็ชอบแบบแคปเก็บเอาไว้
อืม
เป็นหลักฐานไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ก็มานั่งคุยกันว่าจะเอาเรื่องเขาไหม
อืม
สุดท้ายก็ตกลงกันว่าไม่เป็นไรหรอก
เออ
ก็
คือ
ปล่อยผ่านก็ไม่อยากให้มีอะไรต่อกัน
คือก่อนหน้า ยืดเยื้อเออ
ที่มันวุ่นวายกว่านี้ครับใช่
จริงๆเนี่ย
คือก่อนหน้านี้มันกระทบเหมือนแบบครอบครัวเรามันโดนหนักมากเลยนะพี่กัน
หนักครับหนักครับก็โดนพาดพิงมาถึงครอบครัว
อืม
ถึงตัวเราเองด้วยถึงคนในครอบครัวหลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็แรงอยู่เหมือนกันครับแรง
อืม
มัน
อืม
อยู่เหมือนกันสิ่งที่เจอ
มีคำไหนประโยคไหนที่พี่สาวเรารู้สึกว่าแบบไม่อยาก
อืมหรือไม่โอเค
ไม่ได้ยอมไม่ได้เออ
ยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันมีหลายคำแต่ผมก็ไม่ได้โฟกัสคำไหนเป็นพิเศษแต่ว่ามันก็จะมีแรงๆมากๆที่แบบโอ้โหนี่ถึงขั้นแช่งเราขนาดนี้เลยเหรอ
<chuckles> อืม
ถึงขั้น คือด่าว่าเราคนในครอบครัวเราขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
อืม
แล้วจนหลังๆผมไม่อ่านเลยครับ
อืม
อืมอืม
ผมไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์อะไรเลย
เออจุดไหนที่เรามองว่าคุยแล้วแบบไม่อยากเอาเรื่องดีกว่าเพราะว่าจริงๆมันก็กระทบ เหมือนกันเนอะกับสภาพจิตใจของครอบครัวมันลามปามไปถึงคุณพ่อคุณแม่พี่สาวอะไรต่าง
ครับก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเราไปเอาเรื่องมันก็เดี๋ยวมันก็จะมีผลกระทบเอฟเฟกต์อื่นๆตามมาอีกอะแล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้นอะไรเงี้ย
ๆเออ
แต่ถ้าเราไม่เอาเรื่องเขาจะยิ่งได้ใจในการด่าเราหรือเปล่า
อืม
มันก็ไม่รู้เหมือนกันก็คิดได้หลายมุมครับแต่ว่า
เออ
เขาก็มี feedback มาแล้วเนาะกับ
อืม
ข่าวของคนอื่นใช่ไหมฮะที่เขาแบบ
อ่าฮะ
เอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็เขาผมคิดว่าพอมันมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันคงมีการระวังตัวกันมากขึ้นแล้วว่าเวลาจะทำอะไรเราควรจะคิดก่อนเราควรจะไตร่ตรองก่อนที่จะแบบไปว่าร้ายเขาไปกล่าวหาเขาในสิ่งที่
อืม อืม อืม
เฮ้ยทำไมรุนแรงขนาดนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่พอพี่สาวเราเตรียมการจะฟ้องมันเริ่มมีคนเข้ามาขอโทษหรือมาเม้นอะไรอย่างนี้เราบ้างไหม
เหมือนตอนนี้อืม อืม
inbox ส่วนตัวอะไร
ใช่ครับก็มีครับก็ได้เห็นในข้อความที่แบบส่งมาหาใน inbox พี่สาวอะไรเงี้ยว่าขอโทษนะจะ
อืม
ที่ได้เคยกล่าวหาครอบครัวในสิ่งที่แบบเราพูดไปโดยที่เราไม่ได้
อืม
วิเคราะห์หรือว่าเสพข่าวที่ถูกต้องก่อนอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ก็มาขอโทษยาวมากแต่ว่า
อืม
มันก็ผมไม่รู้ว่าขอโทษด้วยความจริงใจหรือเปล่าหรือว่ากลัวเพราะความผิดที่เราจะฟ้องร้องเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถือถ้าขอโทษด้วยความจริงใจผมก็เข้าใจแล้วก็โอเคผมก็ไม่ได้อะไรครับ
อืม จริงๆเราอภัยไหมคะพอแบบเวลาผ่านไปแล้วใจเย็นขึ้นมีสติมากขึ้นกับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบให้อภัยเขาไหมหรือว่ายังไง
อืม ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเขาขอโทษด้วยความจริงใจครับเราก็พร้อมให้อภัยอยู่แล้ว
แต่ถ้ามันยังมีคนที่ยังเข้ามาด่าทออีกครั้งนี้มันจะต้องทนอีกไหมหรือก็
อืม อืม หรือว่าครั้งหน้าเอาจริงแล้ว
เออ
ผมว่าไม่น่าจะมีเยอะแล้วครับตอนเนี้ยเพราะว่า
อืม
เราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปอะครับเราก็ไม่
อืม
ได้แบบ ไปมุ่งทำอะไรไม่ดีอยู่แล้วอะฮะแต่คือผมก็ คือหลังๆผมก็พยายามไม่ได้เสพอะไรพวกนี้มากหมุนมากแล้วเพราะว่าเท่าที่ผมมันอ่านมามันก็จะมีแต่สิ่งที่แบบ คนเขาก็จะว่าเราว่าครอบครัวเราเยอะอะไรเงี้ย
คุณพ่อ
เราก็ปลงๆนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
คุณพ่อคุณแม่ก็เฉยๆครับก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปลูกอะไรเงี้ยก็ทุกคนเข้าใจแล้วก็ทุกคนก็พร้อมสู้ไปด้วยกัน
อืมแต่ตอนนี้คือใจแข็งแรงกับการที่จะเปิดรับกับสิ่งที่เข้ามามากขึ้น
โอ้ต้องแข็งแรงมากเลยนะครับผมคิดว่าผมแข็งแรงแล้วแต่ว่าบางทีมันก็ยังมีแบบ โอ้โหบางวันก็ไม่ไหวเหมือนกันบางวันก็มีเหนื่อยบ้างเหมือนกันมีแบบ เฮ้ยทำไมขนาดนี้เลยนะอะไรเงี้ยคือสิ่งที่เรา มาจากวันแรกที่เราเข้ามาในตรงเนี้ย กับวันเนี้ยบางทีแบบ รู้สึกว่าแบบโหทำไมเราเจออะไรเยอะขนาดนี้ทำไมเราเจออะไรรุนแรงขนาดนี้ทั้งที่เราก็ไม่ได้คิดอะไรไม่เคยคิดไม่ดีต่อใครไม่เคยมุ่งร้ายต่อใครอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า ทำไมในบางมุมคนที่เขามองเรามาเขากลับมองในมุมนี้ของเราเขากลับ ว่าเราเขากลับว่าครอบครัวเราเนี่ยบางทีมันก็แบบ แล้วเราที่เราทำมา มันทำเพื่ออะไรมันทำเพื่อใครวะ
จริงๆเคยเสียน้ำตากับประโยคที่คนมาด่าทอเราบ้างไหม
ไม่เสียน้ำตาครับแต่แค่เสียความรู้สึกบ้างเสียความรู้สึกบ้างแล้ว ก็พยายามถอยหลังตัวเองกลับมา ทุกวันนี้ผมก็พยายามแบบ ไม่ค่อยเสพอะไรเยอะนะครับ
อืม
อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีต่อตัวเรากระทบกับจิตใจเราเราก็พยายามแบบมองข้ามแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราทำการงานของเราทุกวันนี้ก็กลับบ้านก็ นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน
เข้าทางธรรมเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
เออจริงๆกับพวกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราเจอมาเยอะขนาดนี้เราไม่คิดที่แบบปิดคอมเมนต์ไปเลยไหมช่วงที่ผ่านมากันหรือว่าเราก็ปล่อยให้เขาเมนต์ไป
ก็ ไม่ปิดดีกว่าครับก็แค่ไม่อ่านมันเลือกที่จะไม่อ่านเลือกที่จะอ่านในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆครับ
อืมอืม
แล้วพี่สาวก็โอเคใช่ไหมถ้าไม่ฟ้องอะไรเงี้ย
พี่สาวโอเคครับคุยกันแล้วว่าคงไม่ฟ้องหรอกเราไม่อยากเอาเรื่องอะไรเขาไม่อยากให้เรื่องราวมันใหญ่โตไปมากกว่านี้นะครับคือเท่านี้มันก็วุ่นวายมากพอแล้ว
อืม
คือถ้าเขาขอโทษเราจริงๆเขา บริสุทธิ์ใจที่รู้สึกผิดจริงๆต่อสิ่งที่เขาว่าเราก็พร้อมให้อภัยครับ
อืมตอนนี้ไปเข้าทางธรรมนี่มันระดับไหนคะเราจะนั่งสมาธิของเราเนี่ย
ระดับ ไม่ระดับไหนก็แค่ปกติคือคนเราก่อนนอนก็แค่สวดมนต์ไหว้พระ
เป็น beginner
เออแล้วก็นั่งสมาธิ
แต่แค่อาจจะสวดยาวขึ้น
ไม่ถึง ชินบัญชรอะไรอย่างงี้
เออ
ประมาณนั้นชินบัญชรนั่งสมาธิให้ยาวขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็ดี
มันต้องมีแบบ มันเออ อโหสิกรรมไหมหรืออะไรยังไง
ไม่มัน
กวดน้ำ
เออ
ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าก็มี ปกติเวลามีบทสวดมันก็ต้องมี
บาง
อ่า
บทแผ่เมตตา
เจ้ากรรมนายเวรเนาะ
เราก็จะแผ่เมตตาให้กับพวกนี้แหละเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายสิ่งที่มาคอยจองล้างจองผลาญเราอะไรเงี้ย
เออ ไม่จริงๆเรา
คำถามอะไรที่แบบว่า เราไม่ค่อยอยากตอบ
เออ
เราก็จะอธิษฐานว่าขอให้เจอในสิ่งคำถามดีๆนะครับ
ดี เออ
ดีเนาะตอบ
ไม่แล้ว เรามองว่าชาวเน็ตที่เขามาว่าเราเนี้ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรไหมคะ
เอาอีกแล้ว
ไม่สิไม่ชมสิ
ไม่หรอ
ไม่
เออ
เออ
ก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆ
ก็ ให้เจอแต่สิ่งดีๆ
เออ
ครับ
มีสติมากขึ้นไหมทุกวันนี้
มีมากขึ้นนะ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันก็พอเรามีสมาธิมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นมันก็ดีกับงานของเราด้วยเราถ่ายละครเรามีคอนเสิร์ตต่างๆมันก็จะแบบ
เออ
ทำให้เรารู้สึกว่า เมื่อก่อนเราไม่เคยทำไม่เคยทำไม่ได้โฟกัสมันขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่พอหลังๆปุ๊บเนี่ยพอมันทำเป็นนิสัยอะครับ
อืม อืม
มันก็จะแบบรู้สึกว่าเรามีสมาธิมากขึ้น
เออไม่ถึงขั้นต้องแบบว่าไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวอะไรอย่างนี้ไหม
หรือวางมันไหม
ไม่ครับยังไม่ขนาด
ไม่เนาะ
เออ
เออ
นั้น
สาวๆเป็นไงตอนนี้มีบ้างใหม่บ้าง
ค่ะ
ไม่มีครับ
ยัง
พร้อมไหม
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ
พร้อมเปิดครั้งใหม่
ตอนนี้ขออยู่ในถ้ำก่อนครับ
เหรอ
ผมขออยู่ใน
คือมันยังไงอะ
ถ้ำของผมก็อยู่ในที่สงบสงบของ
เออ
อ๋
ผม
เออไม่แต่ว่าเราที่ผ่านมาคือแบบยังไม่เปิดรับ
อ ฮะ
อยู่กับต้นไม้ใบหญ้าของผมไปขอบคุณ
เออ
PR ที่แสนดีของผม
เอออุ้ย
พีอาสั่งห้ามมีหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวครับ
เออ
อ๋อ
มีใครสั่งห้ามผมได้เลย ที่ผ่านมามีใครสั่งห้ามผมได้ไม่มีครับ
เออ แต่แค่ตอนนี้
ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราครับ
ตอนนี้ก็พักก่อน
ตอนนี้ก็พักก่อนครับ
เออตอนนี้โฟกัสกับต้นไม้ไปถึงไหนแล้วคะเลิกปลูกไหมคะหรือว่ายังปลูกอยู่
ขยายพันธุ์อยู่ครับ
อ่า
แต่ว่าไม่ซื้อเพิ่มแล้วแม่ด่า
เพราะเราพังไม่ไหว
<laughs> หมด
ก็เอาที่มีอยู่ไม่ให้ตายก่อนแล้วก็
แล้ว
เออ
พยายามเพาะขยายพันธุ์จากสิ่งที่มีอยู่
เออ
ครับ
อันนี้พูดถึงต้นไม้
หมายถึงต้นไม้
อ๋อ
เออ
ก็ไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ อ่า
ลูกกรุงอินคอนเสิร์ต3นะครับสิ่งที่เป็นผลงานผมก็อยากให้ติดตามด้วย
อ่า โฟกัสที่ผลงานด้วย
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีละครจากทางช่องวันเป็นละคร แนวบ้านๆครับผู้ใหญ่สันกำนันศรี
เออ
นะครับเขาพูดเรื่องงานเอาไม้ออกเลย
<laughs> อ๋อเหรอ
นะครับเป็นซะอย่างนี้แหละ
เออ ค่ะ
นะ
ตอนนี้โสด
ครับผม โสดครับ
โอเค ยังไม่พร้อมจีบใครนะคะ
ยังไม่พร้อมครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ